แฮมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมลาโอจอประชันนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในช่องของ Brawl Stars นะครับผมวันนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นแบบเล่นเกมสักเท่าไหร่นะวันนี้คือว่าจะมาพูดเกี่ยวกับข่าวสาร Brawl Talk นะฮะผมซึ่งมันได้มีการบอกใบ้ตัวละครตัวใหม่นะฮะสำหรับซีซั่นใหม่มาแล้วนะครับผมโอ้โหคือผมได้ยินแล้วคือแบบ ตื่นเต้นอ่ะเอ้ยมันอาจจะเป็นตัวอะไรว่าเอ้ยอาจจะเก่งก็ได้เก่งกว่าไอ้เจ้าแอสก็ได้นะคือตอนนี้นะครับผมแอสนะฮะผมยังจับตัวมันไม่ได้ถึงไหนเลยนะฮะคือการจับที่ว่าเนี่ยคือการเล่นนะฮะคือผมแบบเล่นได้แค่นิดเดียวแล้วก็เลิกอ่ะคือตัวละครมันมีเยอะนะครับผมและภารกิจก็มีด้วยอนาคตข้างหน้าอาจจะมีเป็นร้อยตัวพันตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะอาจจะเล่นแบบไม่มีแบบรู้จักจบรู้จักสิ้นก็ได้นะครับผมสำหรับตัวละครนะฮะก็วันนี้นะครับผมเขาได้ spoil ตัวละครตัวใหม่มานะฮะว่ามันจะเป็นตัวละครอะไรมี skin อะไรบ้าง map จะเปลี่ยนไปไหมหรือว่าการแบบว่าเกี่ยวกับ Brawl Stars นะครับจะเปลี่ยนอะไรไปมากสักแค่ไหนนะครับผมเราไปดูกันเลยแต่ก็ดูอย่างชุดของเขานะครับ <laughs> เขาเป็นคนที่แบบว่า casting เกี่ยวกับพวก เจสซี่ไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนใหม่ไปบ้างนะโอเคเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมก็จะยินดีต้อนรับนะฮะอ๋อ ใครไม่ได้ยินเสียงขออภัยด้วยนะฮะ อ๋อ brawler ใหม่กับ skin ใหม่นะครับผม <laughs> เขามีการปรับภาพด้วยนะฮะเป็นภาพขาวดำนะครับผม เล่นมุกเก่าด้วยนะฮะโอเค เฮ้ย เขาออกแบบเจสซี่ใหม่ด้วยนะฮะ อ๋อขอให้ออกแบบเจสซี่ใหม่นะฮะเขาก็จัดให้ทำนองนี้นะครับผม โอ้อันนี้ก็เป็นแบบว่ารูปแบบของตัวละครใหม่หรือเปล่านะคนตัวผู้หญิงพูดอย่างนี้ว่าแล้วเชียวพูดแล้วไม่ทันขาดคำเลยนะฮะผม นี่นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับคือออกแบบมาได้สวยงามเอามากๆเลยนะแล้วคือแบบว่าเอ้ยการโจมตีจะเป็นยังไงเนี่ยจะจุ๊บแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการวิ่งโจมตียังไงกันแน่เอ้ยก็เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเขาจะโจมตียังไง skill เป็นยังไงนะครับผม นี่จุ๊บให้ตัวเองด้วยนะฮะดีใจหัวเราะนะฮะเอาทำไมกระจกหัวเราะเองงั้น <laughs> กระจกแตกด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการสวัสดีแนะนำตัวในทำนองนี้เนาะ นี่ฮะอุ้ย เฮ้ยการโจมตีเท่อะอุ้ยสวยนะ เดี๋ยวก่อนนะครับผมก็ขอพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะคือตัวละครตัวนี้นะฮะก็มันจะออกแนวแบบว่าคล้ายๆกับเกม ROV นะฮะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะมันคล้ายกับตัวละครใน ROV นะครับที่ชื่อว่าไฮยาเตะนะฮะคือผมก็ได้มาดูคลิปนี้แล้วแหละได้ศึกษาดูแล้วนะคือมันคล้ายมากนะฮะในเจ้าตัวเกมไฮยาเตะนะฮะใน ROV นะครับผมก็คล้ายมากนะการปาดาวกระจายแบบนี้ถ้าเป็นไปได้นะอยากไม่ให้มาเป็นแบบดาราอย่างเงี้ยอยากให้มาเป็นแบบนินจานะเอ้ยมันเท่มากเลยนะแล้วก็ มันเหมือนในอีกเกมหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเกมโปเกมอนนะฮะผมนั่นก็คือตัวละครอย่างเคโรมัตสึนะครับผมหรือเจ้าตัวกบฟ้านั่นเองนะ ซึ่งร่างแรกก็ไม่เท่าไหร่นะผมร่าง2ก็จะเป็นเกโคกาชิระนะครับผมก็จะมีการปาดาวกระจายน้ำอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเท่กว่าได้แบบว่าเท่ที่สุดเลยนะก็เป็นร่างวิวัฒนาการร่างที่3นะนั่นก็คือเกโคกะนะครับผมคือว่าเป็นการปาดาวกระจายน้ำที่เท่มากเลยนะครับผมก็สนใจมากเลยนะทางด้านการปาดาวกระจายอย่างนี้แต่ถ้าหากเป็น skin ดาวกระจายนะครับผมหรือ skin นินจานะครับผมจะแบบว่า สนใจมากกว่านี้นะฮะคือแบบมีความน่าสนใจอะเนาะโอเคเราไปเริ่มดูกันต่อเนาะ นี่นะผมปาดาวกระจายนะฮะส่วนถ้าไม่ตายจะเป็นยังไงนะผม อ๋อจะเป็น เจ้าในตาเพชรของจิ้งจอกปลอมนะฮะที่อยู่ติดกับคอเขานะอุ้ย damage แรงนะ damage 500นะฮะแรงมากเลยนะ นี่ฮะปาไปแล้วนะผมปาเพชรไปนะแล้วก็อุ้ยโจมตีเหมือนกันด้วยนั่นไงเหมือนเป๊ะเลยนะฮะ โอเคนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวขอรีกลับไปคืนก่อนนี่นะครับผมน้องจะปาดาวกระจายนะฮะแล้วคือถ้าไม่ตายของน้องเขานะครับผมจะเป็นการโยนแหวนเพชรลงไปนะฮะแล้วแหวนเพชรพอตกถึงพื้นปุ๊บก็จะกำเนิดร่างแยกเหมือนทาร่านะครับผมและมันเหมือนทาร่ายังไม่พอนะผมแต่ดีกว่าอีกนะฮะสามารถโจมตีได้ด้วยและเท่าที่ผมศึกษามานะครับผมเมื่อตัวเราทำการโจมตีนั่นเป็นร่างหลักนะครับผมทำการโจมตีแล้วร่างแยกของเรานะครับจะทำการโจมตีตามด้วยนั่นก็คือแบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผม แล้วคือแบบว่ามันดีจริงๆอ่ะเฮ้ยตัวละครตัวนี้คือแบบออกแบบมาได้ดีมากเลยนะดูเลือดนะอยู่ที่ 5,600 การโจมตีก็อยู่ที่500กว่าๆไง เอาเป็นว่าเราไปดูกันต่อเนาะเฮ้ยกดโดนอีกแล้ว โอเคมารีกันใหม่ <laughs> คือเมื่อกี้มันกดกอไปนะนี่นะฮะโอ้โหแต่ว่าเลือดน้อยอยู่นะเลือดเบาอยู่นะเลือดอยู่ที่ 2,800 นะนี่สร้างเงาขึ้นมานะครับผมแล้วก็เมื่อเราทำการโจมตีน้องก็จะโจมตีด้วยเดินตามด้วยนะฮะอุ้ยสุดยอดมากเลยนะถือว่าโกงนะเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องนะ เนี่ย skin โอ้ skin สวยนะฮะ skin ฮิปฮอปนะ สวยมากนะบูโอแจกนะฮะโอเค บูเป็นบูตัวแจกนะครับผมอ๋อมี skin มาใหม่ด้วยนะคิงคองเซิร์ฟกับตันโค อ๋อมือปราบสควีกอันนี้ก็เจสซี่นะครับถูกปรับใหม่นะฮะทางด้านสมดุลตัวละครนะฮะโอ้ย skin สวยมากคืออันนี้ skin แจกหรือเปล่านะอ๋อ skin ถ้วยรางวัลนะฮะ สวยมากเลยนะฮะสวยสวย เจสซี่นะฮะออก skin แบบไหนมาก็สวยหมดเลยนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นความต้องการเนาะอันนี้เป็นแบบวิธีใหม่นะฮะ เมื่อกี้นะครับผมจะเป็นแบบว่าวิธีรับใหม่เนาะเดี๋ยวขอรีใหม่อีกรอบ อ๋อชิงแชมป์โลกนะฮะ อันนี้คือวิธีการรับชมนะฮะ เมื่อเราไปรับชมคลิปเกี่ยวกับการแข่ง Brawl Stars นะครับผมเราก็จะได้ของจำพวกนี้มานะครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีสติกเกอร์ มีเงิน มีไอพลัง point อะไรทำนองนี้นะครับผม นี่นะฮะ รับของฟรีด้วยเนี่ย skin เจสซี่ด้วยนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องไปกดดูก็ได้นะ ให้เขาดูแล้วเราไปกดรับอย่างเงี้ย เฮ้ยชั่วร้ายนะเนี่ย นี่นะครับผมจะเริ่มวันที่ 26 นะฮะ อย่าพลาดเลยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นการแข่งนะครับผมก็ผมคงไม่มีสิทธิ์ได้แข่งหรอก <laughs> ผมกระจอก <laughs> จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ดิ โอเคก็นี่แหละครับผมก็มันมีจะข่าวมาเยอะมากเลยนะ ทั้งอีโมจิปรับแต่งใหม่อะไรเยอะแยะมากเลยนะครับผม skin ร่างทองด้วยนะฮะ โอ้สวยงามมากเลย ปรับแต่งใน part นี้นะครับดีมากๆเลยนะครับผม โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะฮะ อุ้ยบาวฮาโลวีนนะฮะ โอเค สวยงามมากเลย เฮ้ยทำไมหัวคุณผู้หญิงไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ โอเค skin จินนี่ skin สควีกสตูนะฮะ โอ้สวยทั้งนั้นเลย โอ้ยมีแต่ skin สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ดูสิ มีโหมดใหม่มาด้วยนะฮะ โหมดโอโลวีนหรือเปล่า นี่ไง ล่องหนได้นะฮะ เป็น 7 วินะฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะ อัปเดตมาใหม่นี่คือแบบว่าสุดมากเลยนะครับผม ต้องแบบว่าต้องรออัปเดตอีกหลายวันอยู่นะฮะ โอเค โอ้ทำไมหัวคุณผู้หญิงไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย คือผมงงมากเลยนะ อ๋อ อีกหนึ่งเดือนนะ อ๋อ อันนี้ก็ เป็นการที่แบบว่ามาพูด casting เนาะ แบบว่าพูดอะไรเงี้ย แล้วก็เกิดความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาพูดถึงเบื้องหลังตรงเนี้ยนะ นี่นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะฮะ ก็อาจจะพูดแบบว่าผิดพลาดอะไรหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมทางด้านของกิวนะฮะ ก็จะถูกเลื่อนไปอีก1เดือนนะฮะผมก็รอกันอีกสักนิดนึงเนาะใครที่แบบว่ารอเข้า clan รออะไรก็เตรียมตัวรอได้เลยนะฮะผมก็ได้แน่นอนนะฮะ clan เหลือ 30 คนหรือว่าขับนั่นเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างผมสำหรับ part ในฤดูกาลหน้าที่ออกมาแถลงข่าวให้ฟังแบบลับๆที่ไม่ลับนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันในคราวหน้านะครับผม ขอบคุณครับ <laughs>